ด้วยความรักจริงๆนะครับวิดีโอนี้เนี่ยผมค้นพบอะไรบางอย่างซึ่งต้องเป็นคนที่เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม รวมถึงการเวียนว่ายตายเกิดแต่ไม่ใช่ว่า คือผมไม่ได้พูดนะครับว่าอย่างผมเนี่ยต้องเกิดชาติใหม่อันนี้ผมไม่ได้นับแต่มันคือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย ไปตามหลักของกระแสหรือกระบวนการของกรรมนะครับที่เราไหลไปเนี่ย นะครับซึ่งก็ต้องไปศึกษากฎอิทัปปัจจยตาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แต่ถ้าจะพูดถึงก็คืออะไรมันเหมือนกับวัฏจักรของน้ำ ซึ่ง H2O เนี่ย มันไหลไปกลายเป็นไอ กลายเป็นน้ำในลำกลายเป็นฝนกลายเป็นน้ำในลำธารกลายเป็นน้ำที่คนใช้ล้างบางทีเป็นน้ำเสียแต่มันก็ไหลวนกลับมาเป็นน้ำ แต่มันไม่เกี่ยวกับน้ำหรอกมันเป็นเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด นะครับคือชีวิตเนี่ยมันคือสรรพชีวิตทุกชีวิตเป็นญาติกันอะไรประมาณนี้นะครับ การที่เราเข้าสู่วิชา พ้นจากอวิชชาเข้าสู่วิชาอันเนี้ยขออภัยที่ต้องมาเล่าถึงเรื่องพวกนี้เพราะว่า มัน คือชีวิตเราเนี่ยเคยเห็นไหมครับคนที่ ประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดี แต่ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันกลายเป็น ดีแตกหรือล้มเหลวหรือบางทีเนี่ย เราก็มีชีวิตที่ดีแหละก็ยังไม่ได้ล้มเหลวหรอกคือคนเราเข้าใจว่ามีเงินแล้วดีอะไรประมาณนี้แต่ เราประมาท ไปเผลอทำผิดบางทีเนี่ยเราเติบโตไปเรามีโอกาสเราเผลอไปทำผิดศีลเราเผลอไปทำผิดกฎหมายทำสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ ขัดต่อ หลักธรรมคำสอนอะไรประมาณนั้น หลักต่อขัดต่อคุณธรรมอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่สิ่งหนึ่งผมเจอของการเรื่องของการรับประกันเอาไว้ สำหรับผมก็คือ ต้องยอมรับว่าผมเชื่อในเรื่องของ จิตใจของคนการยกระดับจิตใจความบริสุทธิ์ของพระซึ่งเป็นพระจริงๆก็คือเป็นสมมติสงฆ์กับอริยสงฆ์ผมเชื่อมั่นในพลัง ของพระอริยสงฆ์รวมถึง คนที่จิตใจใหญ่อ่ะก็คือใจใหญ่ใจหลุดแล้วพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวงอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยไม่ได้หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ผมกำลังจะพูดถึงคนที่ วิดีโอนี้นะครับ แต่มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะนะ มันเปลี่ยนชีวิตได้เลย แต่ต้องเชื่อในเรื่องพวกนั้นด้วยเพราะว่าผมกลัวคนที่แบบไม่เชื่อแล้วมาฟังแล้วมันจะแบบเดี๋ยวเขาหาว่าบ้านะครับแต่สิ่งที่ผม เล่าเนี่ยเอาไว้รับประกันความสำเร็จ ให้กับ คนที่ทำการบ้านมาแล้วจริงๆมันเหมือนกับเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยแต่เราไปดีแตกเราไปหาเหตุแห่งการตกนรกผมกำลังพูดถึงอะไรครับอดีตที่ผ่านมาเราไม่รู้ เราทำผิดศีลข้อไหนมาบ้างเราทำผิดแล้วมันเกาะกินหัวใจเราอ่ะมันอยู่ในกมลสันดานเราอ่ะมันอยู่ในไอ้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ในอำนาจการปรุงแต่งของเราอ่ะแล้วมันเกาะกินอยู่เขาเรียกว่ากิเลสแล้วกันนะครับยังตกอยู่ในกิเลสเนี่ยหรือเครื่องยึดเหนี่ยวอะไรก็แล้วแต่เป็นอวิชชาเนี่ยนะครับแต่เราไม่ได้บอกว่าถึงขั้นหลุดพ้น แต่เราจะไม่ตกนรกอีก รับประกันการไม่ตกนรกอีก ไม่ต้องทำเหมือนผมนะ แต่มันมีหลักการอยู่ ก็คืออะไรครับ อย่างองคุณของ พระสงฆ์สมมุติสงฆ์เราไม่นับนะ เรานับพระสงฆ์ และอริยสงฆ์ พระสงฆ์นี่คือคนที่เขา ไม่เป็นโมฆะบุรุษ ตั้งมั่นจริงว่าจะก้าวสู่ขั้นตอนของการเป็นอริยะไปตามลำดับอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็นึกถึงพระอริยสงฆ์ หรือพระสงฆ์ที่ท่านใจเที่ยงแท้ เอาไว้เสมอ เพราะว่าอะไรครับ เวลาที่เราประสบความสำเร็จ เวลาที่พลังดีอย่างเช่น ที่ผมบอกในขั้นตอนที่10เนี่ย มันคือการที่เรามีพลังแห่งความรัก พลังแห่งความเมตตา เรารักทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางครั้งเนี่ย มันจะดึงดูดอะไรบางอย่างมาให้เราทั้งดีและไม่ดี บางครั้งเราจะเผลอผิดศีลข้อ1 ผิดศีลข้อ2 ผิดศีลข้อ3 ผิดศีลข้อ4 ผิดศีลข้อ5 ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองอะไรประมาณนี้ แต่ เราให้คุณพระใหญ่กว่า นี่คือหลักประกัน หลักประกันคืออะไร อ๋อ นอกจากทำงานการตื่นนอนตอนเช้าให้ดีแล้วเนี่ย ผมจะนึกถึงคุณพระไว้เสมอ อย่างเช่นถ้าเราไปเจอสิ่งที่ล่อตาล่อใจ อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นข้อ1ถึงข้อ5เนี่ย เฮ้ย เรานึกถึงคุณพระเอาไว้ ให้ใหญ่กว่าเรา ถามว่าทำไมผมเป็นชาวพุทธไง ผมก็นึกถึงคุณพระ เพราะว่าความสำเร็จของคนคืออะไรครับ ชื่อเสียงเกียรติยศ เงินทอง ลาภยศสรรเสริญ แต่พระอริยสงฆ์จริงเนี่ย ท่านไม่ต้องการสิ่งนั้น แต่เรากราบท่าน ทุกวันนี้ผมก็กราบ บางคนบอกว่า อ่ะ มึงกราบพระองค์ไหนอ่ะ ผมกราบพระอริยสงฆ์ทุกองค์ กราบผมต้องเอามืออย่างนี้ทุกครั้งไหมเนี่ย แค่เราคิดว่า เรากราบพระอริยสงฆ์ทั้งหมด โอ้โห บุญกุศลมันมาแล้ว แต่เราไม่ได้กราบแค่ต้องเห็นพระอริยสงฆ์ แค่ไม่ต้องนึกถึงชื่อท่าน แต่เรายอมรับว่ามีพระอริยสงฆ์ที่ใจเด็ดเดี่ยวอย่างนั้น ท่านไม่ต้องมาแสวงหาว่า ฉันอยากได้เมียสวยนะ ฉันไม่ได้อยากได้เมียหรอก แต่เห็นสาวที่สวยมาแล้วใจหวั่นไหว เฮ้ย ผมเนี่ย โอเค เห็นเพศตรงข้ามมา ผมอาจจะใจหวั่นไหว แต่ เรา รู้ตัว ว่าเราพระอริยสงฆ์เนี่ยเหนือกว่าเรา เหนือกว่าไอ้ดาม พี่เข้าใจไหม เหนือกว่าตัวผม แล้วเราลึกไว้เสมอ แน่นอนเราประสบความสำเร็จ เรามีเงิน เรามีความสุขในทุกๆด้าน แต่เราจะไม่ผิดศีล ทั้ง5ข้อ ยกตัวอย่างนะครับ ส่วนกฎหมายอย่างเช่น เอ้ย เรามีโอกาสที่จะได้เงินทอน เรามีโอกาสที่จะได้ มา แต่เรารู้แล้วเนี่ย สืบลึกเราไปแล้วมันผิด เฮ้ย เรายุติ เราไม่เอา ทุกท่านครับ สิ่งนี้คืออะไร อ๋อ มันป้องกันการที่เราจะตกต่ำอย่างเดียว ใช่ไหม ใช่ แต่ ถ้าคนที่ไปลองจริงก็จะรู้ว่า มันจะก้าวสู่ทางสว่างของชีวิตเลย ไปลองดูนะครับเราจะตั้งมั่นที่จะทำความดีเราจะออกจากความ ไร้สาระทั้งปวง ไอเนี้ย ไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมมาชอบพูดเสมอว่าอยากเห็นคนไทยมีความสุขอยากเห็นอะไรบอกต่อวิดีโอให้หน่อยตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้วเพราะอะไร ปัจจตังครับ เป็นเรื่องที่ต้องรู้ได้ด้วยตนเองผมก็ไม่รู้มาก่อน คือผมก็กลัวนะเฮ้ย เราเนี่ย อาจจะโดนล่อลวงด้วยอะไรแล้วคือเข้าใจใช่ไหมถ้าคนศึกษาเรื่องนี้ก็จะรู้ว่า มีความสุขประเดี๋ยวประดาว เราได้เงินสมมติว่าเราร่ำรวยมหาศาลเลยผมรวยสัก10,000 ล้านแต่ผมไปคดโกงมาแล้วต่อยอดเป็นความรวย จริงๆแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยนะคือเราได้เงินจริงเรามีความสุขจริงเราจะอาจจะเอาเงินไปซื้อสิ่งที่เราพึงพอใจได้แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย มันสูญเปล่า ถ้าคนที่ศึกษามานะคนไม่ศึกษาคนไม่เชื่อผม วิดีโอนี้ไม่เกี่ยวกับท่าน นะครับแต่สำหรับคนที่เกี่ยวจริงๆนะครับการระลึกถึงคุณพระไว้เสมอ เพื่อ ถามว่าเพราะอะไร สิ่งล่อตาล่อใจ สิ่งที่เข้ามาเนี่ยมาเมื่อไหร่ไม่รู้ เราอาจจะโดนเคยได้ยินไหมครับคนโดนทำของใส่อะแต่ เราจะไม่เจอเลย อย่าหาว่าผมงมงายนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมพูดถึงสมมุติใครโดนไม่โดนกับตัวไม่รู้ นะครับแต่เราระลึกไว้เสมอว่า เราจะไม่ตกต่ำอีก โอ้โห มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ทั้งหมดมันคือสังขารคือการปรุงแต่งบางทีเนี่ยเราปรุงแต่งไปเองแต่การที่เรานึกถึง พระสงฆ์พระอริยสงฆ์เอาไว้ในใจผมไม่ต้องนึกถึงหลวงปู่ชาไม่ต้องนึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับไม่ต้องนึกถึงพระอริยสาวกพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแต่ผมเชื่อในพระพุทธเจ้าเชื่อในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ผมกินอร่อยนะมีความสุขในการเสพสัมผัสทั้งหมดนะแต่เราจะไม่ผิดศีล เพราะเรื่องนั้นเราจะไม่ทำกรรมชั่วเพราะเรื่องนั้นเราจะไม่คิดว่า ได้เงินมามันก็ดีแต่เรามันผิดเราจะไม่ทำมัน เข้าใจไหมครับเพราะว่า เราระลึก เครื่องยึดเหนี่ยวไว้คือทุกการตื่นนอนตอนเช้าผมจะนวดตัวจะมีความสุขจะทำการตื่นนอนตอนเช้าให้ดีแต่ต่อไปสิ่งที่แถมก็คือ นึกถึงคุณพระ เอาแล้วถามว่าทำไมไม่นึกถึงพระพุทธเจ้าทุกท่านครับพระพุทธเจ้าท่านมันรู้แล้วมันห่างชั้นกันแต่พระสงฆ์ซึ่งยังแบบ ท่านเอาชนะท่านก็เอาชนะนะ ท่านเห็นเอ้ยใจเราชอบแล้วท่านก็เตือนตัวเองพระสงฆ์ไงพระสงฆ์คือจิตจิตยังไม่หลุดพ้นแต่ตั้งมั่นเอาชนะส่วนพระอริยสงฆ์เนี่ยผมจะไปรู้ได้ไงว่าอารมณ์ของพระอริยสงฆ์เนี่ยท่านหลุดพ้นยังไงเพราะผมยังไม่ได้เป็นพระอริยสงฆ์ผมก็ไม่รู้แต่อารมณ์ของพระสงฆ์ที่มุ่งมั่นจริงๆนี่แหละ ที่ผมเอามาไว้เป็นหลักโอ้โหท่านชนะได้อะ แล้วท่านชนะแบบผู้ชนะ ชนะตนเองอะนะครับไม่หลุดพ้นนะแต่ฉันชนะตนเองชนะแล้วชนะเล่า โอ้โหทุกท่านครับพลังตรงนี้เนี่ย เอาไปใช้ไม่ใช่แค่ป้องกันแต่เอามาใช้เพื่อการสร้างสรรค์ แบบ แบบดูดีอะ ลองดูครับลองดูไม่ได้อวดเก่งนะครับวิดีโอนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่า จะต้อง บอกต่อแนะนำอะไรให้เพราะว่ามันอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคน แต่ยุคนี้เนี่ย ถามว่าทำไมต้องมาบอกล่ะด้วยความรักครับ ยุคนี้เป็นยุค กรรมมันไวแค่นี้แหละสวัสดีครับ